ส่วนผสมจากธรรมชาติที่มีกลิ่นอายต้องผ่านการเฟ้นหา ไข่มุกชมพูจากทะเลเกาหลี ที่ซิต้าใช้ความเชี่ยวชาญเพื่อปลดล็อกคุณค่าจากแร่ธาตุที่ส่องประกาย
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะแฟร้งค์นะครับ
ผิวนุ่มละมุน
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ความโกรธของไม้นะครับ เริ่มหนึ่งเลย Let's go
มหัศจรรย์จากธรรมชาติสู่ผิวคุณ
เนี่ยเป็นเกมที่สนุกครับผมรับประกัน ความสนุกของมันนะครับ มันมาก ผมก็จะเล่นให้ดูนะครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวเสียง มันให้ no กูจะซื้อตัวนู้นอะ จะซื้อตัวเนี้ยไม่ได้เหรอ อ๋อ กดตรงนี้ครับผม
คือจุดเริ่มต้นที่ดีของลูก
ผมรู้ไปแล้วครับว่ามันทำยังไง
ให้เขาพร้อมเจอสิ่งต่างๆรอบด้าน แล้วเสริมด้วยดูเม็กซ์โกพลัสใหม่ สูตรใหม่ทริโอไฟเบอร์ผสมฟอสแอลซีฟอสและอินูลินรวมเป็นไฟเบอร์ 3 ชนิด
แล้วก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม เอาเปิดเสียงเลย ระหว่างนี้ผมก็อาจจะไม่พูดนะครับท่านผู้ชม ว่าไงให้น้องวันนี้ฉันจะไปวิ่งเล่นเฮ้เพื่อนทักทายกันหน่อยดิอ้อโหไม่ทักทายเลยนะ ว้าจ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 ้าตูตาตูตา ว้าจ้าเฮ้เป็นที่อะไรมึง
ความหอมอ่อนโยนที่เราต่างก็ตกหลุม
เฮ้เฮ้ วันนี้เราจะเดินแบบสดใสนี่มันจะมาขัดขวางด้วย
ผ่านการทดสอบไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้พร้อมกลิ่นหอมติดทนนานที่เราหลงรักใหม่แป้งเด็กแพ้ดีซากุระ
มันก็สนุกครับผมอันนี้คือหลบครับ กดตัวนี้รัวๆครับผมต่อยแบบพิฆาตนะผม ปะ ปะ ปะกระโดดผมจะไม่พูดเลยครับตอนนี้ ก็เป็นเกมที่สนุกครับผม แล้วก็ไปกดเต้นกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม กดคลิกตามมันเลยนะครับ กดคลิกถูกครับผม10,000นะผมตังค์เราไม่พอนะครับ แล้วก็กด play ต่อเลย เอาไอ้เหี้ย ด่านเก่านี่หว่า นะครับแล้วด่าน2ครับผม เริ่ม ใช้ทำไม่ตาย อ๋อ นี่เล่นอัตโนมัติครับผม วันนี้ฉันจะเดินไปแบบชิวๆจ้ะ ฉันก็กระโดด ไม่เล่นละ อัตโนมัติไม่ชอบ ได้ ผ้าผสมสีท่าไม่ตาย แล้วก็จะเดินไปต่อแล้วท่านผู้ชม ว้า จ้ะ ท่าเตะพิฆาต จ้า ว้าจ้าจ้า ว้าว เราก็จะเดินไปต่อครับผมท่านผู้ชม นะ เดินไปต่อเรื่อยๆแล้วก็ต่อยกับมันนะผม ว่าไง ไอ้สารเลวมาโซ่ฉันหน่อยเซ่นี่ ยังไม่เจ็บอีกเหรอคนอย่างนายนี่มันเจ็บยากเจ็บเย็นจริงๆเลยนะนี่ อัดตูดจ้ะ ตายดิโอ้โหยังไม่ตายอีก ฮ่า ส่วนตัวผมไม่ชอบเกมนี้มากครับผมความโกรธของไม้นี่ ไปหาโหลดที่ Play Store นะครับ ก็มานั่งเล่นกันกับเพื่อนก็ได้นะ
ช่วงรายการซุปเปอร์เวียครับ ก็เป็นรายการ ช่อง 7 HD นะครับรูปแบบรายการเป็นรูปแบบรายการการเดินทางครับโดยมีผมเป็น ผู้ดำเนินรายการก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นตัว
แล้วก็จะถีบมันครับ นะจ้ะ โอ้ยโดนถีบไข่ ฟุบปุ๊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 บสีท่าไม่ตาย จ้า ซุนงอคง ไม่เห็นมีใครเลยอ้าวชนะแล้วครับผมท่านผู้ชม โอ้โหไม่ซื้อครับอันนี้ไม่ซื้อครับผมไม่เอา เราก็ไปเล่นกันต่อเลยครับเฮ้ย ไปเลย let's go วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ถ้าไม่ตายต่อยสู้ฟัด
คือก่อนหน้านี้ได้คุยกับเวียบอกจะเสนอรายการช่อง 7 ครับ
เราก็จะเดินไปต่อนะครับท่านผู้ชม เฮ้ๆเจ้าต้องตายแน่นอน <laughs> ฮ่า ลบลบ เอาย่อเอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ เอาย่อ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 เป็นไงล่ะสายย่อ เพลงของพี่บีครับผมไม่ลิขสิทธิ์ครับไปโดนเอ้ยไม่ลิขสิทธิ์ครับผมไม่ลิขสิทธิ์นะ ร้องเฉย ได้อย่าเจอย่ออีกอะอย่าเจอย่อมาเอาย่อเอาย่อเอาย่อ มาสิครับนะ มาดิ นะจ้ะ เราต้องเดินแบบเนียนๆเอาย่อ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 ย่อย่อเอาย่อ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  เฮ้ยพูดยังแม่งเลย จับกระทุ่มดำ เอาย่อเอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อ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  เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อ เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อย่อ เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นเอา เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อ เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อว่าเป็นสายย่อ เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อว่าเป็นสายย่อ <laughs> เพลงพี่วีนี่มันสนุกจริงๆนะ ว้าวผมกดไลค์เข้ามาแล้วนะเอาย่อเอาย่อย่อย่อ Let's go เอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ เอาย่อเอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อเอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อเอาย่ออ้าว ชนะแล้ว เร็วจง ฮิฮิฮิอัปเกรดครับผม yes 150เพชรเลยเหรอไม่ไหว เดินไปต่อครับผม มาย่อกันต่อเอาย่อเอาย่อเอาย่อย่อย่อ เอาย่อ เอาย่อเอาย่อย่อย่อ เฮ้ยมันถือกระบองเหรอ จะได้โดนหรอกอ้าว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  อ้าว ถ้าไม่ตายย่อเอาย่อย่อ ถ้าไม่ตายย่อสองศอก จ้า เอาย่อเอาย่อสิครับไม่ย่อเหรอโดนเตะ เอาย่อไหมครับไม่ย่อเหรอครับไม่ย่อเหรอครับ เอาไม่ย่อเหรอ โอ้โหไม่ย่อ เอาย่อย่อย่อ ไปต่อผมเดินไปต่อ จ้าฟ้าจ้าฟ้าจ้าจ้า ฟ้าจ้าฟ้าฟ้าจ้า ฟ้า ฟ้า ฟ้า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  ฟ้าฟ้าฟ้า เอาย่อเอาย่ออ้าวโหโดนต่อยเลยเอ้ยอย่าย่อเด้เอ้ยนี่ นี่จี้ สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอป้าบเอาย่อเอาย่อย่ออ้าวเป็นไง เสียนไว้ป้าบ ป้าบ ป้าบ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 เอาย่อ เอาย่อย่อย่อ เอาย่อเอาย่อเอาย่อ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  เอาย่อเอาย่อย่อย่อ เอาปั๊บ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 ถ้ายังไม่ตายก็ผมให้หมัดดีนะครับเอาย่อย่อย่อ โอ้โหพี่บี้เป็นย่อสนุกจริงๆยาฮูยาฮู โอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งเลยพบพบอยู่เฉยอยู่เฉยเหรอเอาอย่าเจอสายย่อหรอก อ้าวโห อย่ามาย่อสิฟ้า เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ ฟู เอาย่อย่อย่อเอาย่อ โอ้โหมันโดดยากจังวะ ควบคุมนี่มันแบบ เอ้ย ยังไม่ตาย ว้าจ้ะว้า ว้า ว้าว้า เอาย่อโอ้โหมันลุกแบบขั้นเทพผมเราก็ต้องสายขั้นเทพครับ โอ้โหโดนฟาดอย่างเดียวเลยอ้าวเป็นไงล่ะสายย่อ เราต้องมาย่อเอาย่อย่อย่อเย้ ย่อแล้วครับได้แล้วครับชนะแล้วครับผม แล้วก็ไปกดเพลย์แล้วเล่นต่อครับผม ผมเคยทราบประวัติด่านนี้ครับผมด่านที่5เนี่ยครับผม ด่านนี้ที่ผมสีเทาๆเนี่ยที่ผมเลื่อนไปอยู่เนี่ย เล่นโคตรยากครับผมบอกให้ แม่งมีตัวบอสมาด้วยครับมีบันไดขึ้นด้วยไม่รู้นะไม่แน่ไม่นอน ผมเคยเล่นในเครื่องใหญ่แท็บเล็ตอีกเครื่องครับป้า เอาย่อ เอาย่อเอาย่อเอาย่อย่ เดี๋ยวได้เจอ สายย่อ จ้า แลกกันคนละหมัดมา เอ้าโอ้โหมึงมาฟันเลยเหรอ เอ้าโหโอ้โอ้โอ้เอาย่อ เอาย่อย่อย่อ โอ้ยโดนเลื่อย เอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อ เอาย่อโอ้ย หายแล้วผม เอาย่อเอาย่อเอาย่อย่อย่อ มาเป็นสายย่อเอ้ามาเป็นไหมถ้าไม่เป็นโอ้ยเอเลี่ยนกูว่าแล้วไงเฮีย ผมว่าแล้วไอ้เหี้ยนี่มันกวนตีนไงด่านเนี้ย กวนตีนไงตรงเนี้ยแหละครับ เตะยาก มาเอาย่อเอาย่อไม่ย่อแล้วเหรอครับไม่ย่อเหรอแรงคนละหมัดครับผม ใครอยากเป็นสายย่อผมบ้างเอาย่อเอาย่อ เอาย่อ มาสิเอ้ามาเป็นสายย่อกันหน่อยเร็ว โอ้โดนลุม โอ้ยลุมเด่นแน่จริง ไป let's go เอาฟุบ เอาย่อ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  เอาย่อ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  ฮ่าหัว โอ้ยโดนเลื่อยบาด แล้วก็ได้สมบัติกล่องหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นต่อผมเอ้า เนี่ย ไปต่อโอ้โหเฮ้ย
มันเป็นศัพท์ที่เราได้ยินกันอยู่แล้วทุกวันแหละเพียงแต่ว่า พอเราเอาคำพวกนั้นเนี่ย
เอ้าเป็นไงล่ะ
เพลงอิน
ย่อหน่อย
รุนแรงขึ้นมาแต่จริงๆก็เป็นเรื่องจริง
เดี๋ยวกูเตะเลยเอาไปไกลๆ โอ้โอ้อย่าแลกกันคนละหมัดครับผม อย่ามาย่อผม เป็นสายย่อ
ชอบแย่งของคนอื่นเวลาชอบตายใจ
เอาย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อ เฮ้ยค่านี่ก่อนดิโอ้โหอย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวจัดให้ทีละคิว ปาดปาดปาดปืดปาด เอาย่อ ผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี